กลับมาอีกครั้งกับ Project Zomboid เกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้ วันนี้ก็กลับมากับสถานการณ์ความมืดมิดนะฮะ เปิดไฟไม่ได้แล้วครับ พวกคุณจงอยู่กับความมืดไปซะ ตอนนี้ก็เคลียร์ของก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็6โมงแล้วนะ แต่ยังไม่เช้าเท่าไหร่ครับ อีก1ชั่วโมงถึงจะได้แสงสว่างกลับคืนมา โรงแรมซันสตาร์แห่งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นของเราประมาณ 70% ละกันฮะ ยังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญอยู่นะฮะ ขนมนี่ไม่มียัดลิ้นชักไว้เลยนะเพื่อน ตอนนี้อาวุธเราเหลือชิ้นเดียวแล้วนะฮะไม่มีอาวุธสำรองละ สาวน้อยที่เพลินเข้ามาแล้วก็เปิดประตูไม่เป็นนะ คุณเห็นลมที่พัดผ่านไปนั่นหรือเปล่า เหมือนจะมีหมอกบางๆอยู่ด้วยนะฮะ ตู้ ATM แป๊บหนึ่งนะสาวน้อย โอ้โหผมขอสำรวจแป๊บหนึ่งสิ กาวเทปใสเนี่ย ดังดังดังอุ๊ย มาละ นี่แน่ เก็บไว้ให้หมดเลยดีกว่านะ พวกกาวกับเทปใสเนี่ย เพราะว่าตอนนี้อาวุธทยอยพังหมดแล้วฮะ เป็นถึงตู้ ATM แต่เอาเงินออกมาไม่ได้เหรอเพื่อน เราจะจัดการฝูงซอมบี้ใกล้ๆตรงนี้นะ โอ้โหขอ 2-3 ตัวได้ไหมใช้ได้ฮะ 2 ตัว อ๋อ ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้เอง พอดีผมลืมจาก part ที่แล้วนะฮะ เราได้แผนที่มาแล้ว โซนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นร้านค้าทั้งหมดเลยนะฮะ จริงๆเราย้อนถนนใหญ่ไปทางซ้ายมือดีกว่านะฮะ ดูมีร้านค้ามากกว่า และทางถนนซ้ายมือเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีพวกออฟฟิศหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ อาจจะมีกาวเอาไว้ซ่อมอาวุธได้นะฮะ เธอ ทนได้ ไม่ควรเข้าใกล้เลย นะ เหมือนกางเกงจะขาดหรือเปล่าฮะ เมื่อกี้ก็ไม่นี่นะ แล้วโดนข่วนอะไรอ่ะ วันที่ฝนตกไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้างไหมเนาะเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วว่าไงต่อฮะ ร้านนี้ยังไม่ได้สำรวจเลยนะ สวัสดีครับ วืดนะฮะ วืดแฉลงนะฮะ เก็บไว้หน่อย <laughs> ก็ดีนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว หมายถึงอาวุธนะ ทีนี้เวลาเราเข้าสำรวจในตัวอาคารมันก็จะเริ่มมืดแล้วเนาะ Liquidity Split โกยครับโกย มีแคลอรี่นิดหน่อย เงิน 6 บาท เอาไหมฮะ เอาสิฮะ รู้สึกเหมือนTerminator เลยในภาคแรกๆนะฮะ ที่เดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็โกยให้หมด เอ้าเขาอยู่นี่กันหรือเปล่า นี่แน่ นี่แน่ คุณครับ มีค้อนกับมีเชือกนะฮะ เขาน่าจะใช้ค้อนกับเชือกหนีออกมาจากเขาเรียกว่าเรือนจำนะฮะ โอ้ ข้างหลังนะฮะ ที่เราหนีไป เขาก็เลยเดินไปด้านหลัง มาเพื่อน ฉันมาสะสาง เหมือนจะมีความง่วงเกิดขึ้น แถวนี้มีห้องนอนไหมอ่ะ มันกระจกแตกหมดแล้วฮะ ผมไม่แน่ใจเลยว่าจะมีที่ให้นอนหรือเปล่า อย่าโอ้โหจนได้ มาออกมาสิปีนมาเพื่อน นี่ มีห้องไหนให้ฉันแอบนอนไหมเพื่อโอ้โห What the fuck ไม่รู้เป็นการดีหรือเปล่าแต่ผมจะนอนครับผมจะนอนตรงนี้ช่วยอวยพรให้ผมด้วยนะ1 2ปึ๊บ ตอนนี้เที่ยงคืน40 นาทีนะฮะดื่มนมข้นหวานมืดมากแต่เขาอยากรู้ฮะว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้น เมื่อเห็นว่ามีตัวเดียวก็เลย หยุดสถานการณ์นั้นซะกาวครับกาวมืดๆแบบนี้ทุกคนดูรู้เรื่องหรือเปล่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เป็นโซนอะไรวะโรงเรียนอ่ะหรือออฟฟิศสถานที่ราชการปะใช่ไหมสีแบบนี้ Spear of Longinus นี่มันเป็นของพาดหลังแล้วมันไม่ใช่อาวุธใช่ไหมมีดาบคิริโตะไหมล่ะนักดาบสีดำน่ะนอนอีกสักตื่นหวังว่าจะยังรอดอยู่นะเพื่อนทุกคนควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะไม่รับประกันว่าจะรอดนะถ้านอนข้างนอกแบบนี้เนี่ยโอเคอากาศสดชื่น นี่นะ นี่จะทำลายข้าวของดิเฮ้ยคุณลุงหมวกเท่มากเลยนี่นะ คุณตำรวจ นี่ กระเป๋าเงินหยิบเดรออะไร ทำไมมันรั้วรอบขอบชิดจังอะโรงเรียนอะโรงเรียนหรือออฟฟิศ ขอส่องกระจกหน่อย ออฟฟิศฮะเผลอๆเป็นออฟฟิศราชการด้วยนะเคลียร์พื้นที่โดยรอบ อุ๊ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคนเมืองนี้พกมาเชเต้เดินป่าเล่นๆถือว่าโคตรคุ้มนะมีตังอยู่ในกระเป๋า10 บาทโว้ลงออกมาได้แล้วใช่ไหม ผมขอเข้าไปได้หรือเปล่า เจ๊เบอร์9นี่นาสวยใสอุ๊ยนักกีฬา Level up ล่ะถ้าขี้เกียจค้นก็จะไม่ได้สิ่งที่เรียกว่าช็อกโกแลตใต้โต๊ะนะฮะพวกเด็กนักเรียนแน่ๆเลยกาวซ่อมได้เลยไหมน่ะกาวนี่ มันต้องรอให้พังถึงค่อยซ่อมไหมฮะหรือว่า สภาพดีขึ้นทันตาเห็นการหาของนี่ต้องเก็บละ ใจเย็นสิสาวน้อยมีกี่ตัวน่ะต้องรีบเก็บฮะ ก่อนที่ตัวอื่นจะเข้ามานะอุ้ยแม่งมีทุกห้องเลยวะเนี่ยเสียงโคตรดัง ฝั่งนี้ก็มีโซนครัวนะฮะ นี่นะ3ตัวนะฮะไม่เป็นไรตราบใดที่ยังไม่ง่วงนะ สวยเริ่มง่วงแล้วฮะ เจ้าหมอนี่มันเก็บใหญ่เลย เจ้าหมอนี่มันไม่ยอมนอนอีกแล้วฮะ มันประมาท จ้าจ้าเฮ้ย มีถังอีกแล้ว เราจะไปวางที่โรงแรมนะครับ ตัวละครความตื่นตัวลดลงนะฮะ แต่ตัวเราเนี่ยต้องความตื่นตัวเพิ่มขึ้นนะ ตรงนี้นอนได้หรือเปล่า ไม่ปลอดภัยสำหรับการนอนนะ ตรงนั้นมีกี่คนน่ะใจเย็น อยู่ด้วยกันก่อนสิ WC10 เธอจะรีบไปไหนอ่ะ ตะกละตะกรามนะฮะ จ้องแต่จะรูทของ ปิดประตูแล้วก็จะแอบหลับนิดหน่อยตรงนี้เขาบอกว่ามันไม่ปลอดภัยก็จริงละข้างนอกยังไม่มืดเลย เรานึกว่ามืดแล้วนะครับพอดีข้างในมันมืดตื้อปลอดภัยหรือยัง อุ๊ย เสียงอะไรเสียงอะไรดังน่ะสงสัยต้องเหนื่อยระดับนี้ครับถึงจะหลับแบบหลับเป็นหลับตายจริงๆช็อกโกแลตบาร์นี่ของแท้สนิกเดี๋ยวเราจะเอาถังน้ำที่เก็บได้นะฮะไปตั้งวางเรียงหน้าห้องในโรงแรมเรานะฮะ เธอมาจากไหนทำไมฉันไม่เคยรู้ จ้วง มา ใส่หมวกกันน็อกด้วยเหรอลุง ต้องรูททุกตัวเลยนะฮะเพราะไม่รู้ว่าตัวไหนจะมีมีดอีกไหมเดี๋ยวทำทางลัดทะลุนี่ไปดีไหมฮะดีเยี่ยมตรงนี้แล้วกันนะฮะจะเป็นแคมป์เล็กๆของเราดีไหมวะก็ดีไม่ดีก็ต้องทำนะฮะเพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวอาจจะไม่รอดมันไม่มีอีเวนต์แบบเฮลิคอปเตอร์แล้วเนาะเพราะว่าถ้ามีก็จะวายป่วงตอนนี้ห้องเหมือนเป็นสถานที่เก็บของเฉยๆฮะเพราะว่ามันมืดแล้วก็ไม่ได้น่าอยู่อ๋อซ่อมไป1ครั้งแล้วซ่อมได้กี่ครั้งอะใครที่ผ่านทางไปผ่านทางมาดูมาถึงตรงนี้จริงๆเนี่ยช่วยคอมเมนต์กันได้นะฮะเพราะว่าผมชอบอ่านคอมเมนต์น่ะไม่งั้นจะรู้สึกว่าเงียบเหงาไปหน่อยนะเดี๋ยวไปเคลียร์ด้านหลังกันดีกว่านะฮะเย้ย where you from มาตรงนี้ได้บออ๋อข้างในมันร้อนนะลมไม่มีไฟไม่มีสงสัยแอร์ก็คงไม่มี หมายเลข9ผมขอไปสำรวจขวามือตรงนี้หน่อยฮะว่าเย้ยว่าหลังห้องเราเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า5ตัวไหวไหมเพื่อน โอ้เธอ วิมันง่วงไวจัง ขอเคลียร์ตรงนี้หน่อย เฮ้ย critical ทุกคนที่ดูซีรีส์นี้มาตั้งแต่ต้นน่าจะเห็นพัฒนาการของผมได้ดีนะฮะ คนน่าจะต้องภูมิใจ มีคนอยู่ในปั๊มอ่ะ วันนี้ไหมเพื่อน โอ้โห ปั๊มปิดหมดเลย นี่พี่เจ๋งบิ๊กแอดนี่ว่ะ ฉันก็รู้ตัวว่าฉันไม่ค่อยจะมั่นใจ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไร จะพยายามให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญเย้ จะทำให้รักเราเป็นตำนาน จะทำให้รักเราเป็นอย่างฝันดินแดนที่รกร้างโอ้โห เว้นไว้เลยตรงนั้น ยึดปั๊มก่อน ดินแดนที่รกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกัน แต่ขอเพียงยังมีเรา ฮัลโหล พี่ไบเกอร์ เสื้อเท่นะ โอ้ยเสื้อคลุมหนังโคตรเท่ Iron Maiden มีอะไรให้สำรวจบ้าง ร้านนี้ดีนี่ <coughs> ขออนุญาตใส่เสื้อแป๊บหนึ่งฮะ นั่งเล่นเกมแบบไม่ใส่เสื้อผ้ามันก็จะหนาวๆหน่อยนะฮะ สงบเลยฮะ พอมันถูกล้อมรอบใช่ไหมฮะ มันก็ปลีกวิเวกจากสายตาชาวโลกนะตู้เย็นใกล้เต็มแล้วอ่ะ ใกล้จะเป็นลมเหนื่อยใส่ตัวแทบขาดแป๊บนึงเพื่อนไหวไหม ใกล้จะเป็นลมแล้วนะ ตอนนี้ขอไปพักผ่อนก่อนละกันนะฮะ แล้วก็ตัวจริงก็ขอตัดคลิปไว้เท่านี้ละกันครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับคลิปนี้นะ มีอะไรก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ See you. มีเสียงปืนอีกแล้วอ่ะ